สวัสดีครับท่านผู้ชมเช้านี้เกษตรยุคใหม่ขวัญใจล้านนาจะพาท่านผู้ชม มาดูนะการสาธิตวิธีการหา จุดที่เราจะ หาแหล่งน้ำนะครับที่เราจะเจาะบาดาลซึ่งมันเป็นช่วงหน้าแล้งแล้วนะครับเพราะว่าเราประสบปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของ น้ำแล้งครับน้ำขาดเนื่องจากว่าเราทำการเกษตรเนี่ยมันเป็นปัจจัยที่สำคัญดังนั้นวันนี้นะผมเลยได้ทดสอบนะครับหาแหล่งน้ำโดยเป็นวิธีโบราณนะครับซึ่งอุปกรณ์ที่เราใช้อยู่ซึ่งบางท่านผู้ชมบางท่านบางคนก็อาจจะเคยเห็นมาแล้วนะครับ สิ่งที่เราได้นำมาทดสอบนะครับที่ นักเจาะบาดาลหรือว่าผู้ที่เจาะบาดาลนะครับเขาจะเรียกอุปกรณ์นี้ว่าเป็นดาวซิ่งนะครับผมซึ่งวัสดุอุปกรณ์ที่เราใช้ก็เป็นแบบง่ายๆนะครับอันนี้ก็เป็นขดลวดนะครับท่านผู้ชม ขดลวดซึ่งเราก็นำเอามาตีนะครับให้ตรงๆนะทั้งคู่นะฮะใช้สองเส้น นะแล้วก็มาพับนะตรงนี้ซึ่งอุปกรณ์ที่เราได้ใส่ไปไปตรงนี้นะฮะก็ผมใช้ท่อ พี วี ซี <laughs> นะแทนจะเอาอะไรก็ได้นะครับจะเป็นขวดนะครับขวด เอ็ม ร้อย หรือว่าขวดสปอนเซอร์หรืออะไรก็ได้นะครับซึ่งเรา ได้นะได้ดัดลงตรงนี้แล้ววิธีการก็เราก็จะทำลักษณะให้มันเป็นได้ฉากนะครับ สำหรับนะการเดินนะฮะเราจะเดินหาพื้นที่จุดไหน นะหาว่า ในในใต้ดินของเราเนี่ยมันมีน้ำไหมมันมีบ่อน้ำไหมเมื่อเราได้หาเจอจุด ลักษณะของการตัดของระหว่างนะครับลวดสองเส้นเนี่ยมันจะหาจุดตัดกันเป็นลักษณะเป็นเครื่องหมายคูณอย่างเงี้ยครับผมดังนั้นเนี่ยเมื่อเราเจออย่างนี้ปั๊บเนี่ยแล้วเพื่อความแน่ใจและความชัวร์เราก็จะให้ทาง ผู้นะครับรับจ้างเกี่ยวกับการเจาะบาดาลนะครับ มาทำนะฮะวิธีการสำรวจอีกครั้งหนึ่งโดยใช้เครื่องอุปกรณ์ทางวิทยาศาสตร์นะครับซึ่งจะเป็นใช้เทคโนโลยีสมัยใหม่เข้ามาตรวจหาดูว่าบ่อน้ำของเราเนี่ยจะมีความลึกประมาณเท่าไหร่นะที่จะเจอ บ่อน้ำของเราที่อยู่ข้างล่างนะครับหรือว่าเป็นสายน้ำที่เราเจอนะครับผม ซึ่งผมจะ สำรวจแล้วก็จะจุดบ่อจุด ขุดนะครับบ่อตรงนี้ก็เป็นลักษณะบ่อน้ำตื้นนะครับผมไม่ใช้ขุดบาดาลเลยทีเดียวนะครับเพราะว่าในพื้นที่ตรงนี้ในไร่ของผมเนี่ยก็จะความลึกโดยเฉลี่ยนะครับในตำบลที่ผมอยู่ตรงนี้ก็จะประมาณหกสิบเมตรนะครับแต่ว่าผมจะหาบ่อน้ำตื้นนะครับที่ไม่ถึงหกสิบเมตรเพื่อเป็นหกสิบเมตรเพื่อป้องกันเพื่อลดต้นทุนในการเจาะตรงนี้นะครับเพราะว่าจะเอามาใช้ในช่วงฤดูแล้งแล้วก็ถ้าเป็นประโยชน์หนามากได้เจอบ่อใหญ่ เราก็จะสามารถใช้กับการเกษตรได้นะครับท่านผู้ชมทีนี้เรามาลองดูนะครับว่าวิธีการนะครับที่เราจะมาเดินสำรวจนะซึ่งวันนี้ผมนะได้เพื่อนนะครับก็มาเป็นผู้เดินนะหาจุดนะครับตรงนี้วิธีในเบื้องต้นนะครับก็คือเราจะถือนะลักษณะอย่างนี้นะครับท่านผู้ชม เป็นลักษณะของการถือที่ให้ได้ฉากแล้วก็ค่อยเดินไปแบบช้าๆนะครับเราก็หาจุดตรงนี้คือจริงๆแล้วผมก็อยากได้ในพื้นที่ที่อยู่ใกล้กระท่อมผมเนี่ยนะครับนะผมก็เลยให้เพื่อนนะครับได้ได้เดินสำรวจดูนะครับว่าจุดเหล่านี้จะมีไหมอย่างเงี้ยครับผม นะตรงนี้เพื่อนกำลังเดินสำรวจอยู่นะครับท่านผู้ชมวิธีนี้เป็นวิธีง่ายๆนะฮะหลังจากเราได้เจอหรือว่าได้พบนะฮะแหล่งน้ำของเราแล้วเราก็จะให้ผู้ประกอบการหรือว่าผู้รับจ้างนะครับให้มาดู ให้มาดูเพื่อความแน่นอนแล้วก็ใช้เครื่องมือทางวิทยาศาสตร์เขาช่วยนะครับเขาจะมีเครื่องมือสมัยใหม่ นะเข้ามาดูนะครับตอนนี้ผมก็ให้เพื่อนนะครับ นะเดินสำรวจดูว่ามันจะเจอไหมจริงๆผมก็อยากได้บริเวณเนี่ยนะครับผมว่ามันจะเจอไหมถ้าเจอก็จะเป็นความโชคดีของเรานะครับท่านผู้ชม ตัวนี้ นะครับ เริ่มเห็นปฏิกิริยาบางอย่างนะครับว่า นะเพื่อนผมเดินมารู้สึกว่าจะนะเครื่องหมายหรือว่าลวดนะครับได้เข้าหากันนะครับเป็นเครื่องหมายของตัด นะครับเป็นเครื่องหมายคูณนะฮะตรงนี้ในบริเวณช่วงนี้เดี๋ยวให้เพื่อนผมเดินมาตรงๆด้านนี้อีกครั้งหนึ่งแต่ตอนนี้เพื่อนลองเดินสำรวจไปอีกมุมหนึ่งนะฮะปรากฏว่าเครื่องหมายตัดคูณหรือว่าลวดสองเส้นเนี่ยก็แยกออกจากกันนะครับตรงนี้ก็จะทำให้เรานะครับมีความรู้สึกว่า นะครับตรงนั้นจุดนั้นก็จะไม่มี นะครับสายน้ำนะครับตอนนี้เพื่อนก็ทดลองหลายอย่างนะครับลองก้มลงเงยขึ้นเงี้ยครับตอนนี้เพื่อนก็จะตั้งฉากแล้วก็จะเดินมาข้างหน้าตามมุมกล้องที่ผมได้ได้ถือไว้ตรงนี้นะครับท่านผู้ชม นะเพื่อนกำลังจะเดินมาครับ อ่าไม่ต้องรีบนะครับเห็นไหมฮะ เห็นไหมเพราะว่า เห็นจุดตัดหรือยังครับนะตรงนี้ นะครับเริ่มนะครับ ผมจะนะโพสกล้องใกล้ๆนะครับตอนนี้เห็นจุดตัดในเพื่อนเพื่อนเดินเข้ามานะครับผม พอเพื่อนเดินเข้ามาตรงหน้าอีกครับลองเดินเข้ามาว่านะถ้าห่างจากจุดนั้นเข้ามามันจุดตัดหรือว่าลวดของเราเนี่ย จะแยกออกจากกันไหมนะครับท่านผู้ชม นะครับตรงนี้เป็นจุดตัดนะครับท่านผู้ชม จุดตัดนะครับนะพอเดินมาอีกนิดก็ห่างเลยนะครับผมเนี่ยเห็นไหมฮะ นะเราไม่ได้เราไม่ได้จับให้มันห่างเองนะครับปรากฏว่ามันห่างโดยอัตโนมัติตอนนี้เพื่อนลองก้มลงนะให้ให้ลวดของเราเนี่ยครับ นิ่งนะครับ นิ่งดูนะครับตรงนี้นะครับลองกลับถอยหลังไปอีกทีนะครับในจุดที่เราเจอจุดตัด นะครับ นะฮะ นะครับ นะถอยไปอีกครับ เห็นไหมฮะ เห็นไหมฮะลวดลวดจะเข้ามาเองโดยอัตโนมัติอีกนะครับตรงนี้ผมคิดว่าน่าจะเป็นจุดนี้เป็นจุดแรกที่เราเจอนะครับเดี๋ยวเราจะ mark จุดนี้ไว้ก่อนนะครับจุดที่บริเวณที่เพื่อนผมยืนอยู่ตรงนี้นะฮะเราจะเอาเครื่องหมายเนี่ยนะครับ mark ไว้ตรงนี้หรือว่าเอาเอาถุงอะไรมา mark ไว้ก่อน นะเพื่อที่จะสะดวกนะครับ ตอนนี้ครับบริเวณใกล้ๆตรงนี้นะครับ ครับ นะตรงนี้เราเรา mark ไว้ตรงนี้ก่อนนะครับ ว่านะเดี๋ยวจะให้ผู้รับจ้างนะครับที่จะเจาะบาดาลเนี่ยมาสำรวจโดยใช้เครื่องมือวิทยาศาสตร์ในการสำรวจอีกครั้งหนึ่งนะครับอันนี้เป็นนะเป็นจุดตัด นะครับนี่คือขณะก้มลงนะฮะใช้ต้มลงมันก็ยังตัดอยู่นะครับ นะฮะแต่ว่าถ้าจุดที่มันไม่มีนะครับลองถอยไปนะครับลองถอยไปอีกมันจะออกไหมฮะ นะครับจากจุดตัด ถอยไปที่ไม่มีน้ำ นะครับเห็นไหมฮะ นะครับนะ ตัวนี้ดาวซิ่งก็ออกนะโดยอัตโนมัตินะครับท่านผู้ชม โอเคนะครับนะวันนี้เรามาสาธิตนะให้ท่านผู้ชมได้ดูแล้วเป็นการหาแหล่งน้ำหรือว่าจุดน้ำสายน้ำของเราที่อยู่ในพื้นที่ของเราในเบื้องต้นนะฮะแต่ว่าคำว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไหมตอนนี้ต้องให้ผู้ รับเหมาหรือว่าผู้เจาะบาดาลนะครับใช้เครื่องมือวิทยาศาสตร์มาตรวจอีกทีนี้เป็นการเบื้องต้นว่าในแหล่งน้ำหรือว่าในพื้นที่ของเรามีแหล่งน้ำไหมเพื่อเราจะทำการเกษตรได้นะครับวันนี้คงจะยุติแต่เพียงเท่านี้นะครับท่านผู้ชมและโอกาสหน้าแล้วพบกันใหม่นะครับขอบคุณครับผมสวัสดีครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมเช้านี้เกษตรยุคใหม่ขวัญใจล้านนาจะพาท่านผู้ชม มาดูนะการสาธิตวิธีการหา จุดที่เราจะ หาแหล่งน้ำนะครับที่เราจะเจาะบาดาลซึ่งมันเป็นช่วงหน้าแล้งแล้วนะครับเพราะว่าเราประสบปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของ น้ำแล้งครับน้ำขาดเนื่องจากว่าเราทำการเกษตรเนี่ยมันเป็นปัจจัยที่สำคัญดังนั้นวันนี้นะผมเลยได้ทดสอบนะครับหาแหล่งน้ำโดยเป็นวิธีโบราณนะครับซึ่งอุปกรณ์ที่เราใช้อยู่ซึ่งบางท่านผู้ชมบางท่านบางคนก็อาจจะเคยเห็นมาแล้วนะครับ สิ่งที่เราได้นำมาทดสอบนะครับที่ นักเจาะบาดาลหรือว่าผู้ที่เจาะบาดาลนะครับเขาจะเรียกอุปกรณ์นี้ว่าเป็นดาวซิ่งนะครับผมซึ่งวัสดุอุปกรณ์ที่เราใช้ก็เป็นแบบง่ายๆนะครับอันนี้ก็เป็นขดลวดนะครับท่านผู้ชม ขดลวดซึ่งเราก็นำเอามาตีนะครับให้ตรงๆนะทั้งคู่นะฮะใช้สองเส้น นะแล้วก็มาพับนะตรงนี้ซึ่งอุปกรณ์ที่เราได้ใส่ไปไปตรงนี้นะฮะก็ผมใช้ท่อ พี วี ซี <laughs> นะแทนจะเอาอะไรก็ได้นะครับจะเป็นขวดนะครับขวด เอ็ม ร้อย หรือว่าขวดสปอนเซอร์หรืออะไรก็ได้นะครับซึ่งเราได้นะได้ดัดลงตรงนี้แล้ววิธีการก็เราก็จะทำลักษณะให้มันเป็นได้ฉากนะครับ สำหรับนะการเดินนะฮะเราจะเดินหาพื้นที่จุดไหน นะหาว่า ในในใต้ดินของเราเนี่ยมันมีน้ำไหมมันมีบ่อน้ำไหมเมื่อเราได้หาเจอจุด ลักษณะของการตัดของระหว่างนะครับลวดสองเส้นเนี่ยมันจะหาจุดตัดกันเป็นลักษณะเป็นเครื่องหมายคูณอย่างเงี้ยครับผมดังนั้นเนี่ยเมื่อเราเจออย่างนี้ปั๊บเนี่ยแล้วเพื่อความแน่ใจและความชัวร์เราก็จะให้ทาง ผู้นะครับรับจ้างเกี่ยวกับการเจาะบาดาลเนี่ยครับ มาทำนะฮะวิธีการสำรวจอีกครั้งหนึ่งโดยใช้เครื่องอุปกรณ์ทางวิทยาศาสตร์นะครับซึ่งจะเป็นใช้เทคโนโลยีสมัยใหม่เข้ามาตรวจหาดูว่าบ่อน้ำของเราเนี่ยจะมีความลึกประมาณเท่าไหร่นะที่จะเจอ บ่อน้ำของเราที่อยู่ข้างล่างนะครับหรือว่าเป็นสายน้ำที่เราเจอนะครับผม ซึ่งผมจะ สำรวจแล้วก็จะจุดบ่อจุด ขุดนะครับบ่อตรงนี้ก็เป็นลักษณะบ่อน้ำตื้นนะครับผมไม่ใช้ขุดบาดาลเลยทีเดียวนะครับเพราะว่าในพื้นที่ตรงนี้ในไร่ของผมเนี่ยก็จะความลึกโดยเฉลี่ยนะครับในตำบลที่ผมอยู่ตรงนี้ก็จะประมาณหกสิบเมตรนะฮะแต่ว่าผมจะหาบ่อน้ำตื้นนะครับที่ไม่ถึงหกสิบเมตรเพื่อเป็นหกสิบเมตรเพื่อป้องกันเพื่อลดต้นทุนในการเจาะตรงนี้นะครับเพราะว่าจะเอามาใช้ในช่วงฤดูแล้งแล้วก็ถ้าเป็นประโยชน์หนามากได้เจอบ่อใหญ่ เราก็จะสามารถใช้กับการเกษตรได้นะครับท่านผู้ชมทีนี้เรามาลองดูนะครับว่าวิธีการนะครับที่เราจะมาเดินสำรวจนะซึ่งวันนี้ผมนะได้เพื่อนนะครับก็มาเป็นผู้เดินนะหาจุดนะครับตรงนี้วิธีในเบื้องต้นนะครับก็คือเราจะถือนะลักษณะอย่างนี้นะครับท่านผู้ชม เป็นลักษณะของการถือที่ให้ได้ฉากแล้วก็ค่อยเดินไปแบบช้าๆนะครับเราก็หาจุดตรงนี้คือจริงๆแล้วผมก็อยากได้ในพื้นที่ที่อยู่ใกล้กระท่อมผมเนี่ยนะครับนะผมก็เลยให้เพื่อนนะครับได้ได้เดินสำรวจดูนะครับว่าจุดเหล่านี้จะมีไหมอย่างเงี้ยครับผม นะตรงนี้เพื่อนกำลังเดินสำรวจอยู่นะครับท่านผู้ชมวิธีนี้เป็นวิธีง่ายๆนะฮะหลังจากเราได้เจอหรือว่าได้พบนะฮะแหล่งน้ำของเราแล้วเราก็จะให้ผู้ประกอบการหรือว่าผู้รับจ้างนะครับให้มาดู ให้มาดูเพื่อความแน่นอนแล้วก็ใช้เครื่องมือทางวิทยาศาสตร์เขาช่วยนะครับเขาจะมีเครื่องมือสมัยใหม่ นะเข้ามาดูนะครับตอนนี้ผมก็ให้เพื่อนนะครับ นะเดินสำรวจดูว่ามันจะเจอไหมจริงๆผมก็อยากได้บริเวณเนี่ยนะครับผมว่ามันจะเจอไหมถ้าเจอก็จะเป็นความโชคดีของเรานะครับท่านผู้ชม ตัวนี้ นะครับ เริ่มเห็นปฏิกิริยาบางอย่างนะครับว่า นะเพื่อนผมเดินมารู้สึกว่าจะนะเครื่องหมายหรือว่าลวดนะครับได้เข้าหากันนะครับเป็นเครื่องหมายของตัด นะครับเป็นเครื่องหมายคูณนะฮะตรงนี้ในบริเวณช่วงนี้เดี๋ยวให้เพื่อนผมเดินมาตรงๆด้านนี้อีกครั้งหนึ่งแต่ตอนนี้เพื่อนลองเดินสำรวจไปอีกมุมหนึ่งนะฮะปรากฏว่าเครื่องหมายตัดคูณหรือว่าลวดสองเส้นเนี่ยก็แยกออกจากกันนะครับตรงนี้ก็จะทำให้เรานะครับมีความรู้สึกว่า นะครับตรงนั้นจุดนั้นก็จะไม่มี นะครับสายน้ำนะครับตอนนี้เพื่อนก็ทดลองหลายอย่างนะครับลองก้มลงเงยขึ้นเงี้ยครับตอนนี้เพื่อนก็จะตั้งฉากแล้วก็จะเดินมาข้างหน้า ตามมุมกล้องที่ผมได้ได้ถือไว้ตรงนี้นะครับท่านผู้ชม นะเพื่อนกำลังจะเดินมาครับ อ่าไม่ต้องรีบนะครับเห็นไหมฮะ เห็นไหมเพราะว่า เห็นจุดตัดหรือยังครับนะตรงนี้ นะครับเริ่มนะครับ ผมจะนะโพสกล้องใกล้ๆนะครับตอนนี้เห็นจุดตัดในเพื่อนเพื่อนเดินเข้ามานะครับผม พอเพื่อนเดินเข้ามาตรงหน้าอีกครับลองเดินเข้ามาว่านะถ้าห่างจากจุดนั้นเข้ามามันจุดตัดหรือว่าลวดของเราเนี่ย จะแยกออกจากกันไหมนะครับท่านผู้ชม นะครับตรงนี้เป็นจุดตัดนะครับท่านผู้ชม จุดตัดนะครับนะพอเดินมาอีกนิดก็ห่างเลยนะครับผมเนี่ยเห็นไหมฮะ นะเราไม่ได้เราไม่ได้จับให้มันห่างเองนะครับปรากฏว่ามันห่างโดยอัตโนมัติตอนนี้เพื่อนลองก้มลงนะให้ให้ลวดของเราเนี่ยครับ นิ่งนะครับ นิ่งดูนะครับตรงนี้นะครับลองกลับถอยหลังไปอีกทีนะครับในจุดที่เราเจอจุดตัด นะครับ นะฮะ นะครับ นะถอยไปอีกครับ เห็นไหมฮะ เห็นไหมฮะลวดลวดจะเข้ามาเองโดยอัตโนมัติอีกนะครับตรงนี้ผมคิดว่าน่าจะเป็นจุดนี้เป็นจุดแรกที่เราเจอนะครับเดี๋ยวเราจะ mark จุดนี้ไว้ก่อนนะครับจุดที่บริเวณที่เพื่อนผมยืนอยู่ตรงนี้นะฮะเราจะเอาเครื่องหมายเนี่ยนะครับ mark ไว้ตรงนี้หรือว่าเอาเอาถุงอะไรมา mark ไว้ก่อน นะเพื่อที่จะสะดวกนะครับ ตอนนี้ครับบริเวณใกล้ๆตรงนี้นะครับ ครับ นะตรงนี้เราเรามาร์กไว้ตรงนี้ก่อนนะครับ ว่านะเดี๋ยวจะให้ผู้รับจ้างนะครับที่จะเจาะบาดาลเนี่ยมาสำรวจโดยใช้เครื่องมือวิทยาศาสตร์ในการสำรวจอีกครั้งหนึ่งนะครับอันนี้เป็นนะเป็นจุดตัด นะครับนี่คือขณะก้มลงนะฮะใช้ต้มลงมันก็ยังตัดอยู่นะครับ นะฮะแต่ว่าถ้าจุดที่มันไม่มีนะครับลองถอยไปนะครับลองถอยไปอีกมันจะออกไหมฮะ นะครับจากจุดตัด ถอยไปที่ไม่มีน้ำ นะครับเห็นไหมฮะ นะครับนะ ตอนนี้ดาวซิ่งก็ออกนะโดยอัตโนมัตินะครับท่านผู้ชม โอเคนะครับนะวันนี้เรามาสาธิตนะให้ท่านผู้ชมได้ดูแล้วเป็นการหาแหล่งน้ำหรือว่าจุดน้ำสายน้ำของเราที่อยู่ในพื้นที่ของเราในเบื้องต้นนะฮะแต่ว่าคำว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไหมตอนนี้ต้องให้ผู้ รับเหมาหรือว่าผู้เจาะบาดาลนะครับใช้เครื่องมือวิทยาศาสตร์มาตรวจอีกทีนี่เป็นการเบื้องต้นว่าในแหล่งน้ำหรือว่าในพื้นที่ของเรามีแหล่งน้ำไหมเพื่อเราจะทำการเกษตรได้นะครับวันนี้คงจะยุติแต่เพียงเท่านี้นะครับท่านผู้ชมและโอกาสหน้าแล้วพบกันใหม่นะครับขอบคุณครับผมสวัสดีครับ